ครับ สบายดีป้าลุงดูฮะ
สบายดี
เร็ว ลุง สบายดีป้าลุง ทู
มือใหม่
ทู
ทู
ทูทูทู
ทู ต้องให้มันมันให้
ทู ทู
เลยแล้วมันจะเสียนั่น
สบ
สบายดีป้าลุง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ก็อยู่บ้านหลังสีเขียว
เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เอ่อลงมาพี่แหละเนาะ บ้านเกิด บ่าวลาวพาเพลินเนาะซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ้าน นาโมงพี่แหละว่าบ้านหลังสีเขียวเนาะอันนี้ ก็คือมื้อนี้อืมที่มา อ่าอาวเพิ่นเนาะจัดงานวันเกิดนี่แหละว่าซั่นซะ ให้หลานชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะคือน้องลุงนี่แหละ
ส่วนเฮาเราบริจัด
เป็นเฮาน่ะบ่ได้จัดดอกเนาะย้อนว่างบน้อยก็เลยบ่ได้จัด เพราะว่าอ้าวเพิ่นโอนเงินไปให้เด้เนาะห้าแสนว่าให้ซื้อเค้กมาเป่า พอดีว่าเฮา อ่าผ่านมาทางพี่เนาะมันสิลงมาฮอดบ้านแล้ว
ไปทำบุญ
ไปทำบุญนั่นแหละอยู่วัดพระธาตุโพนมันโพนนั่นแหละเมืองไชยภูทองนะเขาก็เลยว่าเออเลยมาบ้านเลยว่าซั่นซื้อเค้กมาเป่ากันอยู่บ้านเลย ก็พอดีเข้าทางเลยเนาะ เพิ่นซื้อหมูซื้อ กุ้งมาย่างมากินกันอยู่ตอนนี้ก็ดี เนาะ
อุ้ยเหยียบขี้เหยียบขี้ไก่
แล้วเฮาก็ซื้อปลามาอีกพี่น้องก็ซื้อกับเงินเพิ่นนั่นแหละเงินอาวมันนั่นแหละเฮาก็ซื้อมา
คือปลาสี่โล
ซื้อปลานิลมาสี่โล ไป มานี่ไปกิน หมูกระทะผู้จังน้อยเป่าเค้กกินเค้กนี่นี่ <coughs> เอาอย่างว่าไปอาบน้ำอยู่มันสิได้ซื่น นี่มันก็ซื่นบ่แห้งเลย
มันละ มันชื่นแล้วนะของชื่นแล้วมัน
ปะปะเอาไป
เล่นแต่ ที่ดิน ตามเครื่องตามอันนั้น
กี้กี้
จึ๊บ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  จึ๊บ
มาน่ะแม่เฮ้ย
แม่ไปละ
สุกแล้วบ่ เออปลาย่างแล้วสิกินปลาย่างเท่านั้น
อาฟ้าวกินได้เฮ้ย
สบายดีปะลุง
บ้านนั่นแหละน้องนะ
สบายดีพี่น้อง
ฝ่ายผู้แค้นน่ะพร้อมแล้วได้หมอทางนี้เฮ้ย
เห็นหลานเด้อเห็นล่ะ
นี่เข้าไปนั่งนี่
กระซ่ามากวะ
ได้หน่อยบ่บัง
บ่นี่นะที่กล้องก็อยู่พี่
มึงดูนะไปขี่หมูเล่นโอ้ยจะแม่นสั่นกูสื่อเป็นเงินเป็นคำลูกบักอันนี้แม่
ไปปะนี่
โอนมึงดูอารมณ์ขีดอืมโอน
เอานี่มาตั้งให้รันนี่
มันกินบ่เป็น
โอ้ยลูกอีใต้หนาวมึงเอ้ย
ตั้งให้รันนี่นะ
กินบ่เป็น
ปลาหมึกปลาหมึก
เงินลิ้นคำบ่
ไปละที่อับจอง
เล่นเงินเล่นคำ
กีบบ่ได้
ที่บ่ได้ กินมาเถอะ
เยื่อมึง
เลย
โอ้ ป้าเพิ่นนั่งย่างปลาอยู่เนาะ
เอามานะแม่ตา
ทิ้งมันได้แล้วหมูนะครับนี่นะ
มันสุกเลยนะน่ะตัวย่างนะอีแม่
เอาขึ้นบนรถเอายังลูกตัวอย่างบ่
ได้เลย
บ่ได้เอ้ยตัวอย่าง
ใต้ดิบๆอีแม่ก็ยังกินแม่
มือมันข้ามไทยพอดีบ่
โอ้ยลูกว่าอีแม่กินบ่แม่ตอบมากินแล้วก็ลูกก็จัดให้
โอ้ยได้แล้วจ้ะ
ขาตั้งกล้องแพ้นี่ยืมใส่เด้อ
เงินไทย
โดยใส่โดยค่ะ
แม่งมกินมัน
ปลาหมึกขนาดตา
มาคือบ่
เมื่อทำพอดี
เออบ่ได้ย่าง
ท่านในที่มัน
นี่มันซุกแล้วหมอเนี่ย
ตั้งได้
ตัวมันอาจจะ
ไปบ่งม่วง
ตั้งได้ละเท่น
มากินเฉย
เส้นนะพะยาใช่
พังเอาเสียงกือได้
เอาอาจารย์ให้ปะให้อ้ายเลยร้อย
มีสัญญาณ
บ่บ่ต้องมาดอก
ฮะ จะเอายังสิตั้งให้
บ่บ่เปิดรถ
เบิดก่อน
เบิดแล้วก็เบิดแล้ว
หาหลักกินหาดามโตนะเฮ้ยฝ้ากินแล้วฝ้าลูกไปเอาลา
นี่
ถ้าสิโลกไปเบิ่ง
ใส่เอาขีดมา
มาแล้ว
ที่มาหมูตัวมันสุกน่ะที่มาโลดน่ะ
ว้ายมาบ่ได้กินได้มื้อห้องมายังซ่า
ได้เบิดแล้ว
ลงไปเบิ่ง
มาสิอายุต้นต้น
เล่นกับห้องตามมารยาทอะไรเฮ้ย
บ่พี่อายุต้นต้นอยู่ที่ตัวอย่างบ่
ก็ตามมาแล้วเนี่ยได้กันได้มาเลย
ไปนั่งให้ดี
กินกินหลายๆเด้อเอ้ยหลัด
โอ้ยมันบ่เป็นเด้อหาตัวต้ม
เอาละเอาไว้
บ่ได้กินแล้ว
ไป
ไปประจานหุ้ยไม่เอา
ยังไม่ได้กินบ่
ว่าเสียแม่นะ
เด้นะน้ำจิ้มได้บ่ได้กินบ่
อารมณ์ผมกินดอก
มันบ่ได้นั่ง
พักลง
อันนี้คือ
เอามาลูกกี้
ของเราจะกินอยู่
ด
<laughs>
บางอนเอาพักลงไปบางอนเลย
แขกพิเศษแขกวีไอพี
ยาย
บางอนคนแก้วเอ้ยเอาพักลงแน่นี่
นอนกับบ่นอนครับ
ำเป็นบัตร
โดย
นี่ลงมา
เส้นน้ำมันเลยเส้นนะกำลังนัว
เดี๋ยวสิลวกใส่กันซ่าลงไปสั่งอ๋อแม่ย่างนะพี่น้อง หืม ย่างปลาไฟลูก
ขายขายหมอ
ปลาหมอก็เอาขุนที่เก่า
มันแห้
เบิ้งนี่
บ่บ่ไม่ใช่
ลงไปนะ
เบิ่ง เอาบะอันนี้ ซูซี่นี่ ไป
ทำนะ
เห็นบอกเห็นบอกเห็นบอกเขาว่าแล้วมันอยากเข้าไปในเต้า
เอ๊ะ สิบสอง สิบสอง
เอากุ้งนี่เอากุ้งนี่
ไป
ไม่ได้กุ้งนะจ๊ะ
ลาหรือบ่อืม เอา ลาปรากฏไปน่ะ
ก็เรียกว่าศิลาบ่
อืม
บ่บ่ไม่จับกุ้งให้บ่
ได้แบบ
ให้ละ
มันจุกอยู่ประเทศเถื่อนมันนา
แน่นท้องเด้
มันจ่องว่างบ่มาลุงที่ร้อย
เอาได้ผม
ไปเบิ่งดูเลยไอ้โต้หนึ่งมันก็ใหญ่กว่าโต้หนึ่งแล้ว
เอาเลิกงานแล้วตีบักค่ายนี้แล้วมันก็ผูกเลิกงานแล้ว
มาทำ
โมงห้าโมงบอก
ไปรักเขาให้เขา
อืมเป็นที่หาแล้วบ้าน
มาจะเมื่อแล้ว
นั่นจ้าละนี่ไปไปนะไปเอิญเข้ามา
ไปรักเขาได้เขาสิกาย โอ้หาโมงแล้วเลิกบ่
เปิดเรา
ทำรายวันเด็ก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่อย่างไปเอิญเอาหน่อยนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากินหมูกระทะมาได้นี่
หักวาย
กูจะเบิกเงินก็มาเบิกเอาอยู่พี่เอากินเนื้อโซจะมาสั่งมานี่
จะถามหา
เอาเอาเด้อเอาไว้เอาไว้เอาไว้
จะถามหาจากเบิกเงิน
สั่งมา
ไว้ลูกเอาเอาเมีย
เรียบร้อยแล้วน้อย
ร้อยเอาเอาหายบ่อยร้อย
สั่งลูกเหยียบโลดแล้วได้
สร้างหุ่มผึกคราวนี้นะ
เขาแล้วได้บ่
บ่ท่านได้นี่
เออได้ดังเบิ่งแล้ว
เราจะสอนใช่ปะอยู่ข้างล่าง
ข้าวกินสร้างสิมา
เอาละ
อืม
มาดูแลก่อนมันตัวมันกิน
ปลาหมึก
ก่อนกับหมูนี่นั่งยืนชื่อมึงลุก
ไปวะไปวะ
อันนี้
แบ๊เบิ้งโอ้ยขับไปเต็มอยู่
ก็บอกได้ย่างเอวมันแบ๊
ไปไล่นะแบ๊นะซินมากินเครื่องนะเบิ้ลเราจะห่างล่างจืดนะ
เอามาไปนะ
เดี๋ยวจะเครื่องต้น
เว้ย
เป็นไง
ละมุดมันจะเป็นแกะแทรกงากระหัก
บ่
มันกระทอกกระทันบริย่าง
อืม
แนวมันหนักแล้ว
ห่วง
ว้ายมันกระทันมันมากเด้อ
หนักแล้วใบกระทันนะ
ก็บางอย่างนี่คือ
คนอยากได้ประมาณไอ้เตี้ยจะได้ใกล้ๆหรือเริ่มไปจากค่ายครับซะ
ตายก็มาที่เก่า
อืม
ก็มาแค่ล่องคล้องอีแม่ก็มา
เจ็ดพันแล้วสิซื้อนั่น
ตัวหนึ่งนะ
หกโตเฮ้ยเอาเมื่อไหร่ซะหกโตนี่เฮ้ยเอาเมื่อซะเอาสิปลูกเฮ็ดแล้วขอกมันนะ
ได้ลูกมาห้ามเชียร์ตัวใด
เอาเมื่อได้ยก
แบ่นะ
อืม
โอ้ย
ทางก็สบายใจนะเมื่อยเลย
ว่างกับคน
ขายออกแล้วซุ่มนั่นนะ
เมื่อเป็นถูกใจอีกแล้ว
ขายออกเมื่อแล้วบ่ซุ่มนั่นนะ
เอาขึ้น
เข้าไปเรื่อย
เอาแล้วหมอนี่มันสุกเลยดูตูนลุงตูน
อันนี้มันอันนี้
โอ้ขอละอุกอ่างยังจุเจ้าดิ
มันเก่าตัวตัวเอง
อืมบ่มีหญ้าได้เดี๋ยวนี้
แม่คนอื่นมันก็บอกกล้ามาใส่
แล้วลูกมันมันสุกเด้อบัดนี้เด้อ
ลงไวแล้วเนาะ
ตัวอย่างมากินตัวอย่าง
มาเอานี่เอาลุงกิน
อันนี้ก็มีแต่จากบูขับไปหาหมอสิวันนี้สมบปากบตีดื้อเงียบได้ไหมเอ้ย
เออดื้อมาดื้อ
บ่ได้โซนยาง
ไปเดี๋ยวเขาไหม
ว่า
บ่บ่ไม่
ฟัง
ผัก
ไก่น้อยมันเป็นอย่าง
นี่นี่นี่เบิ่งมาสิแกะกุ้ง
เออ
มาจองข้อเสือป้านักเลงแล้วนะเฮ้ย
เบิ่งเบิ่งมันจะแกะให้
เนี่ยก็คือเลิกงานไว้แถวบอกที่แมนซ่าดิ
เฮ็ดงานก็
เป้าเหตุเป้าหนี
ก็แล้วเลยกันเขาสิตีปูนอีกมันก็สิ
เขากระเทือนเนาะ
แข็งนั้นมันทำเลย
จากแม่เนี่ย
แล้วไข่เด้ห้องไข่มากินได้ไหม
อย่างจะได้มันสิมา
จากแม่โอ้โหเมื่อก็มี
ลอยไปห้องกับท่านใช่บ่
โอ้โหเลยป่าเขาดอกเขาบ่อยาก
อืม
เอิญกินแล้วเอิญยาก
เอายังมาทานซุปอยากให้นึงจะบุกินกุ้ง
แล้วเอาไม้เนี่ยนะครับน้ำมันน้ำจิ้มเอาไว้
ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสบายดี
ขอข้ามมาสิมา
น้ำหนาผ้าทางโดย พี่น้องเอ้ยปูน
โอ้ยพ่อใหญ่ผ้าไว้แล้วชิบมาให้หัวหน้า
คุณมาเบิ่งเงินบ่
มาก่อนหมู่เออไปบ้าก่อนบูว่าแล้วอยู่บ้าน
มาเบิ่งเงินตี
อืม
เราจะตาลูกกู
มามา
ตาลูกกู
มามา
มา
หลังมือ
จะล่างโลดปูน
ลากไม่ยังมันจะได้จับ
ไม่เฮ้ยกับซ้ำเราเฮ้ยไปมาให้สิ
จับบ่
บ่ไม่สู้ที่คอ
ไปอะไรเดี๋ยวลงไปเก็บ
ไม่สู้หนีบโลดบ่ได้บาย
ว่าลบไปเอา
เอาขึ้นไปย่างเอาขึ้นไปย่างอ่ามาไกลนะ
มาลบมาแล้วเช้าเอ้ยไปเอา
แม่ร้อยอากำลังเอากุ้งลงหายานะ
มากินอะไร
ไปทานแล้วบ่
จะบ่อยากปลา
กินปลาบ่เจ้าอีกยุกุ้งนี่ฮะ
บ่
พอบ่
ปูนะคะนะ
ไอ้ปั้นลงมาใช่ไหม
เอามานั่ง
ลงนะแม่
มามามา
มาเด้อแล้วเผาก็อยู่นี่แหละนี่นะ
เขายังเขาอยู่เขาอยู่ลุกน้ำแล้วกัน
ลูกตัวนี้
เนาะ
เอาอย่าด่างละอีก
ยังไง
กะเพราหมูกระทะพ่อ
ปลาดำคือบุรุษไปมาไข่เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งกล้องมันมากนะครับบทสบายดีพี่น้องเลย
ได้เมื่อดิมาลวกให้มันกิน
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพักไว้สำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งบัดพุ่นแหละ
ไปบอกว่ามา
เป่าเค้กพี่น้องเลยเนาะกินเค้กน้องลูก
มานั่งเด้อว่าเด้อ
นี่
มา
ขอบใจหลาย
ไปไป มีอยู่บ่เทียนนะฮะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาออกจากกล่อง เอาขึ้นมาตั้ง
นางลงละมันเกือบละเออนางลง เออนางลงเออ
มาใส่สามเหลี่ยมเนาะไม่สอง
อ้ายอ้าย
หนึ่งแน่เรานะ
จะพาเด้อ
จนสิโค
ข่าวยังนะเฮ้ย
เอา
บ่ฮู้สิจับ ยัง
ว่ามันแจกอีเมลสุ
ไว้เด้อลูกไว้เด้อ
ยืนยืนมา
สองขวบแล้วยังบ่เว้าอยู่
ไปหามันเมื่อยดอก
เอาเกียร์กันเอาเกียร์ซ่าน่ะต่อยปากมันปลาเกี้ยงปลาเกี้ยงปลาเกี้ยง
แรก
มานั่งน้องลูก โอ้ยมาเลยเอ้า
เอามานั่งมาโต๊ะลงน้ำ
วันมานั่งน้ำน้อง
ดีจินไปอยู่มาเห็น
ระวังกินเทียนเด้อข้างหนามันนำ
มันโยนลงมันโยนลงลายบาทไป
มันบ่จักเป่าซะนะ
เอาเลยสิครับ
Happy birthday ก่อนแม่
อ่า
Happy birthday
ยกมือครับ
Happy
Happy birthday
Happy birthday
เอามาแล้วแม่สาคร
มานั่งนี่มา
เย้
มานั่งหิมะบนว่างอยู่
ถือใจ
ดีใจดีใจ
ถือใจ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออยิ้มยิ้ม
Happy birthday to you
เอ้าไว้ไว้เอ้ย
Happy birthday to you
เอาไว้เขาไว้เขา
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาไป
อยากรู้ใส่เค้กก็ได้ลุงว่ะ เป่าเค้กมาเลย
เอา
เป่าละ
เอาเอา
เพี้ย
เป่าละเป่า
เป่าเป่า
เป่าเป่าไว้ลูก
เพี้ย
เป่าไว้ลูก
พอหรือเปล่า
เพี้ยตบมือตบมือตบมือ
บอต้มดื้อ
เออ
ต่อยแน่ต่อยแน่ ต่อยแน่ ต่อยดัง
เออติดจับ
ได้ได้ต่อยต่อยได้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 
ใช้มีดได้มีด มีดมาละ
เขาบ่ได้ให้มีดมาบ่
มันเห็นว่า
ประกาศในอีกได้เนาะ
รอบสอง
สองขวบแต่ยังบ่ได้จักคำ
โดย
ยังว่าบ่เป็นบ่ว่า
ยังบ่ว่าว
บ่ว่า
มีแต่ยิ้มมีแต่หยอก
ถ้าว่าบัดเดียวสัตว์เป๊กเองเลยเนาะ
ไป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 เถอะ
กินกินกิน
กินไหมลูก
มันบ่กิน บ่กิน
มันเลยมันคืออยากจิตแบบจับเป็นสนะ
อืมพูดพูด
สิดื้อมีเสียงอันนี้ดื้อผมมีเสียง
อ่าดื้อดื้อมีใจ
คนละคาแรคเตอร์
ใจเย็นนะครับ
โอ้ยเติ้ล
ผู้ใหญ่
อย่างว่า
อันนั้นมีเสียง
ป้ากลืนน้ำลาย
ใส่ปากใส่ปาก
เออ
เก่ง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 เลย เก่งเก่ง
เอาอีกกินอีก
จับก้อนใหญ่ตัวนี้
กินดูฮะ
จับก้อนใหญ่ตัวนี้ใส่
มัมลงมามัม
แซ่บป่ะ
อุ้ยแซ่บมัมโอ้ยเก่ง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 ใส่มันว่าเออไปลูกอาจารย์มาใส่
มันแซ่บนั่นมันจะเอามุมมุม
กันมันบ่แซ่บบ่กินดอกบักอันนี้
บวงมาตั้ง
แสดงว่าเพิ่นถึกถึกปากเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นมากนะฮะ
ยังไงผูกแขนเอา
อืม
นี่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 
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่ามาเด้อทำเอ้ยนี่แล้วเปิดเก่าคนนอนนอนมาอยู่ที่แกจะเป็นสาวมาอยู่
แม่ลูก
แกจะเป็น
ไหลๆจับแขนไอ้ไว้เด้อ
จับแขนคน
จับแขนไอ้ไว้
ไปให้เจ้าใส่ในของในคอก
ขอให้
ลงเกิดให้เรียนเรียนอ่านให้เป็นครูบาอาจารย์ปาอาจารย์
จับ พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัย
เด้อไปทางใดก็ให้แม่เล่นทางใดก็ให้ถือพอตกบ่อยลงไปหนาเด็ดกายจะลุกขึ้นมานอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านน้ำพอและแม่เลี้ยงกว่าเด้อมันคงขนมแกง
โอ้ยลูก
มีแห้งมันคงขนม
เต้นก็ได้หมด
จับกับปากรถ
พญาโลกาบ่เบียดเบียนมัน
มันไปเองมัน
สาธุสาธุ
ล้างกล้องเอาทุกคืนล้างกล้องเฮ้ย
มานี่อ่ะ
ปากขอคืนเดิมหลาบ่
จับมานี่
เจ้าลูก
จับเลยละใบ
เอาตัวไหน
ใบตัวไหนงาม
โอ้ พี่น้อง
อ่าอาผูก
เด้อมา
มาเด้อ
อายุมันควรยืนเด้ออยู่น้ำพ่อน้ำแม่แล้วก็จะดื้อลายพังความพ่อความแม่ไอ้เฮียนเก่งๆนะลูกเด้อน้ำ
ตะเวนบักฮามเอ้ย
เออสาธุ
ความดื้อให้ลดลงสิ
นี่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 
เอาว่าจะได้น้องบัดนี้ ดีไม่แห้งให้มันยืดแล้วเฮียนเก่งๆแล้วไปบัดดึงส่งแม่ทางหลังไปดึงส่งแม่ทางหลังเนาะบัดนี้หาเฮียนเก่งเก่ง
ใส่ได้
ใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่ง
ไปอยู่
ใครก็อามินเยอะอามินลืมถึงเงินป้าเนี่ยอามินเนี่ยสร้างแท้ไปหาควรอาทิตย์
อย่าดื้อ
เขาเป่าเขา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเจ้าสิผูกนี่
ทั้งโอนทั้งผูกบ่ฮาม
โอ้ยทั้งโอนทั้งคู่
โหดโพบ่ฮาม
คันบ่คันบ่มีเอากับบ่ได้จัดงานได้มื้อนี้บักคำเอ้ยบักคำลูกเอ้ย
อันนี้อันนี้นี่
อ่ะเงินกูอยู่ใส่หน่อยหืมเงินกูอยู่ใส่วะ
บ่ครบห้าร้อย
เนี่ยนี่ มื้อนี้เอาสามนี่ไปก่อน เมื่อหนาจะเอาใหม่
ให้เอาขายของนุ่มๆก่อนขายดิบขายดีก่อน เออ
ห้าร้อยบาท
น้องเต้กับเจ้าบุญบ่
ซื้อนมมันเท่าไหร่ นะครับนี่นี่นี่
เบิ่งเอาถูเอาถูเอา
จ้าก่อนจ้าก่อน
ถูถูได้ไหมถูเอา ทำ
เอานี่
ถูเอาได้ไหม บ่จักเงินครับ
เอาจับเอาจับเอา
นี่นี่เงินนี่นี่นี่เห็นอยู่บ่นี่
จับเอา
นี่เงินนี่เห็นอยู่บ่นี่ ถามลูก เงินนี่เอาอยู่บ่จับเอาจับเอา จับ
ให้พอจ้าไปลูกให้พอ
จับเอา จับเอา
เอา
จับเอาเงินน่ะ เออถู
จ้าก่อน
ถูได้ไหมกับเลี้ยวเบิ่ง
มันลูกหัวนะจนนั่นนะ
เฮ้ยมันไม่เอาไข่นะเฮ้ยลูกหัวเอาลูกเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆนะ
เอามันสิขาดซะหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มีมันมีหน่อยน้อยดอก
เบิ่งเบิ่งมันสิขาดมันยองกินขนาดนั้น
แพงแพงร้อยยังไงใหญ่
ไปตามไปตามตามอีกซะ โอ้ย บ่ตามเลขแทงนะจะหัวแตกมึงได้นะ
แม่นบ่ได้เบิ่ง
ผู้ลว่าย่านนั้นควายมาโซนผันว่าโคนพาไปโซน
กาเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะจนค่ำจนมืดนะ ครับ
หาโมงกว่า
ก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะ อ่า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอบใจทาง อาวอาป้าเพิ่นเนาะซั่นซะที่ว่า เอ่อคอย support หลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเนาะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยว่าซั่นซะเนาะเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน สิเปิดร้านค้าก็ขอให้ขายดีขายดีให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อได้ขายมานปันเทน้ำเททา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจคำเบิ่งมาสมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบัดนี้เนาะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วเด้อสำบายดีสำบายดี
อันยังแม่